ดาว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 
เอาเลย เฮ้ย
ดาวเออดาวดาวโอ้โหเห็นแล้วไอ้ดาวลูกน้อง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ดาวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายคามือลูกไอ้ดาวไอ้ดาว
เฮ้ย เฮ้ย บัวหลวง เจ้าของซิงเกิลคนของใจ ยี่สิบแปดล้านวิว มาแล้วครับ
พ่อเรียกไอ้เด่นเสียงดังคงหิวกระมัง บอกมา ออกจากห้องครัวเตรียมต้มข่า
เฮ้ย
กับข้าวเตรียมมาให้มัม
กูไม่กินต้มข่า
อ่ะไม่กินต้มข่าแล้วจะกินอะไร
มึงอยากจะเข้าครัวเนี่ยช่วยทำเมนูที่มันน่าสนใจมันน่ากินหน่อยได้ไหมวะ
ก็ไม่เคยอยากกินต้มข่าสักวันวันนี้จะลองกินต้มข่า
ก็ไม่เคยก็รู้ว่าไม่กินร้องอยู่นั่นในต้มข่าต้มข่า
ก็มันกรมันเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วจะให้พี่ร้องยังไงล่ะ จะกินอะไร
วันนี้มึงจะกินอะไรดาว
กูอยากกิน เย็นตาโฟ ทะเลแห้ง
อะไรนะ
เย็นตาโฟทะเลแห้ง
เย็นตาโฟทะเลแห้ง
เอาน้ำซุปด้วยนะ
อ้าวแล้วจะแห้งก็จะเอาน้ำซุปทำไมอ่ะ
เขา
เอาไปซดไง
เออ
เฮ้ยมึงจะถามเยอะได้ไหม
เย็นตาโฟทะเลแห้ง
มึงทำได้หรือเปล่าทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้กูไปหาซื้อกินเอาได้
ไอ้มึงเป็นพ่อครัวต้องทำให้ได้
ได้เดี๋ยวพี่ทำให้
เออ
อยากกินนะอยากกินใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำให้เลย
กิน
อ่าโอเค เย็นตาโฟแห้งก็ได้ จะทำให้ดีเดี๋ยวใส่ทะเลด้วยดีเพื่อน้อง
มันยกมาทั้งอ่าวไทยเลยมั้งน่ะ
น้ำซุปก็ดี
กูเค็มขึ้นตาเลยมั้ง
ที่มีให้เกี่ยวดองไม่ปล่อยน้องยืนมองเชิญมั่ม
มันใส่ทะเลให้กูเลย
พ่อยา มัวยืนตีขิม
กวนประสาท
เชิญพ่อมาชิมสักคำ
ไอ้เด่น
พ่อรสทะเลมาเอา
เฮ้ย หน้าที่มึงเหรอ เฮ้ยเก็บ
สมน้ำหน้ามึง
เอาไปทิ้ง เก็บให้หมด
ไอ้ที่ต้องทำไม่ทำ
สกปรก
พี่
เก็บไป
มามานี่เลยเขาไม่กินเนี่ยเขาเตะหมดเลย
เก็บไป
เตะมาพ่อเตะมา
เตะทำไมเหรอ ก็กูไม่กินกูเลยเตะ
พ่อไม่กินพ่อก็ไม่สมควรเตะเพราะว่ามีคนที่เขากิน
แต่กูไม่ชอบการทำของไอ้เด่นกูไม่กินเอาไปเก็บ
เออเออไม่กินก็ไม่กินดิเขาถือมาให้ดีๆเตะหาที่อะไร เฮ้ยทำไมมึงพูดอย่างนี้เฮ้ย
ทำไมกูจะพูดไม่ได้
พ่อเป็นหัวหน้าซ่องโจรมึงให้เกียรติเขาบ้าง
เป็นเด็กดี
ทำไมกูพูดไม่ได้อ่ะ
เป็นเด็กดี
มันน่าเกลียดมึงเห็นลูกน้องพ่อบ้างไหมเนี่ยฮะ
ทำไม
มึงเคารพเขาบ้างเฮ้ย
ก็มีกับข้าวให้กินดีๆเขาไม่กินเขาจะกิน อะไรนะเย็นตาโฟทะเลแห้งแล้วก็น้ำซุปแล้วผมจะไปร้องยังไงล่ะพี่
อ่ะ
นะ
มันปัญหาอะไรนักหนาวะ
เย็นตาโฟอะไรเย็นตาโฟทะเลแห้งน้ำซุปอะไรเนี่ยเนี่ย
อืม
ก็ร้องให้ผมฟังหน่อยสิพี่
เย็นตาโฟทะเลแห้ง
อ่าแต่ว่าขอน้ำซุปด้วย อันนี้ร้องอะไร
แบบอยากกินไง
เขาให้ร้องเป็นกลอน
อ๋อ
ผมจะร้องยังไง
ร้องไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ้าว มึงให้กูร้องได้ทำไม กูร้องได้กูก็ต้องมายืนร้องอีก
เขาเตะหมดเลยไม่ได้มีกินแล้ว
มันเตะ
เอาไปเก็บซะ
เอาละเลิกเป็นโจรเป็นเป็นนักบอลไป เตะเก่งเตะข้างเตะข้าวเนี่ย
อ่ะ กูไม่ชอบกูไม่กินไง
แล้วมึงเตะทำไมมึงเตะทำไมกูถาม
เอ้ย มึงนี่จะเอาใหญ่แล้วนะ
มึงพูดอะไรเนี่ย
ฮะ
มา
ฮะมึงพูดกับพ่อดีๆมึงมึงกูกูได้ยินนะมึงพูดแบบนี้ไม่ได้มึงเห็นลูกน้องเหรอ
อ้าว พ่อสั่งไว้
สั่งอะไรลูกน้องนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นแบบอย่างไม่ดี
พ่อเขาไม่ชอบเป็นคนพูดเพราะ
แล้วถ้าลูกน้องพูดกับพ่อแบบนี้บ้างอะ
พ่อเขาชอบไง
ชอบอะไรวะ
ชอบไอ้ที่พูดพูดเพราะไง
พูดเพราะไง
เฮ้ยอ้าวคือพ่อ
ยังไง
ตอนเด็กๆไงเมื่อพ่อ
ทำไมตอนเด็กกูทำไม
ยืนสั่งมึงเลยมึงเข้าใจไหมไอ้ดาวมึงยืนขึ้นเลยมึงบอกเข้าใจไหม
กูพูดแบบนั้นเลยเหรอวะ
ใช่
กูจำไม่ได้หรอกนี่
จะทำอะไร
ตีหัวกูทำไมล่ะ
ยังไม่ได้ตีเลย
มึงถามอะไรนะ
กูถาม ว่ามึงจะทำอะไรลูกกู
ทำไมเสียงแห้งฝุ่นเยอะไง
โถ ถามกูทำอะไร อีชิบหาย
อ้าว
โอ้ยอีสันดาน
อุ้ย
เอ้ยไอ้ดาวเขาทะเลาะกันในเรื่องหรือนอกเรื่องวะ
เขาเล่นกันในเรื่องจริง
มึงไม่แหกตาดูหรือไง
พูดยังไงของมันวะ
ลูกมึงอ่อนแอ กูแค่ซ้อมเพลงดาบให้ไอเด่นมันก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมายเลย มึงมาขวางทำไมเนี่ย
เดี๋ยวกูจะถามลูกกูเอง
มึงเนี่ยมันยุ่งทุกเรื่องเลยนะ
เด่น
ครับแม่
เด่นไปโดนอะไรมาลูกทำไมเลือดไหลขนาดนี้
ก็คือว่า พ่อนะเขาจะให้เด่นออกปล้นแต่ว่าเด่นไม่ไป
อ่ะ
ก็เลยให้เจ้าดาวเอาสันดาบตีหน้าเด่นนะแม่
ไอ้ดาว
แหมแผลนิดเดียวอ่อน
มึงทำ พี่มึงอย่างนั้นเหรอ
ไอ้ดาว
เขาเป็นพี่ปกป้องเลย
ไอ้ดาว ดาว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 
เอาเลย
ดาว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 
เฮ้ย
ดาวเออ
ดาวดาว
เฮ้ย
โอ้โหเวรแล้ว
ไอ้ดาวลูกน้อง
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ดาวเดี๋ยวแม่งตายค
เฮ้ย
มือลูก
เฮ้ย
ไอ้หนูไอ้ดาว ไอ้ดาว
เฮ้ย เอาเฮ้ย
ไอ้ดาวยาไอ้ดาวไอ้ดาวเฮ้ยดาวโอ้โหโอ้โห
โอ้
ไอ้ดาว
เฮ้ยโอ้
ไอ้ดาวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไอ้ดาวเดี๋ยวตาย
เฮ้ย
ไอ้ดาวไอ้ดาวพ่อพ่อ
อะไร
เฮ้ย
โอ้ย
พ่ออยู่ไหนวะ
อยู่นี่ที่ผาย
โอ้ย
ไอ้ดาวคนอื่นไม่เท่าไหร่แต่ไอ้นั่นเดี๋ยวตายคาเวที มึงเห็นไม่ได้เป็นทาซานเลยที่ผาย กูนึกว่าทาซานไม่ใช่โจรแล้ว อย่าไปทำมันลูกเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อน เฮ้ยอะไรวะไอ้เด็กไม่ห้ามมันนะ
อย่าห้าม
เฮ้ย
คนกำลังโมโห
รางวัลกูไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ที่
กูถือไว้ให้กูไม่เคยคิดขโมยกูไม่เคยคิดขโมย
ขโมยเหรอ เฮ้ย
โจรที่ไหนจะขโมยกันเองล่ะ
โอ๊ย
ไม่โดนไม่โดนไม่ได้โดนอะไรเลยมึงอย่าเข้าข้างเขาเฮ้ย
โอ๊ย
มึงนี่หน่วยเสริมจริงนะ เดี๋ยวมันพ่อ
อย่าหาทำ ไอ้สันดาน
ใจเย็นก่อนอะไรวะใจเย็นก่อนตั้งสติก่อนสิวะนั่นแม่มึงนะ
ก็แม่ตบหน้าฉันเหรอ
เออเห็นแล้ว
ทำไมแตะมันไม่ได้เลยไง
เฮ้ย
ฉันไม่ใช่ลูกชายแกหรือไงฮะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจัดการให้
เป็นไง สมใจมึงหรือ